พี่มีปัญหาอะไรเหรอเปล่าคะ อืม ช่วยดูนี้ให้หน่อยได้ไหมหืม นี่คือเอกสารซื้อขายเรือกันใช่ไหมคะ ใช่ ดูเหมือนว่าลีออนคุงน่าจะมอบมันให้กับตระกูลบารอนไปแล้วล่ะนะ ละลีออนเหรอ แย่แล้วสิ หรือว่าท่านพี่กับท่านพ่อจะไม่สบายใจเรื่องการดำเนินงานของลีออนกันนะ ค่ะ ขอโทษค่ะ เดี๋ยวจะไปบอกให้หยุดทันทีเลยค่ะ ไม่จำเป็นหรอก เรื่องนั้นมันไม่ใช่ปัญหา ถ้างั้น ดูเหมือนว่ามีการสร้างโรงงานขึ้นมาน่ะ และเห็นได้ชัดว่าตัวเรือถูกซ่อมบำรุงอย่างต่อเนื่องก่อนที่จะถูกยกให้ตระกูลบารอนไปเกือบฟรี หรือว่าจะเป็นเรื่องภาพลักษณ์กันนะ เธอไม่คิดหรือว่ามันดูเร่งรีบเกินไปน่ะ ฉันกังวลว่าคนที่สามารถหยุดราชรัฐได้ด้วยตัวคนเดียวจะคิดอะไรอยู่กันแน่นะนะ ทางราชรัฐน่ะไม่ได้ออกตัวมาป้องกันอาณาเขตหลังจากที่ถูกโค่นโดยกลุ่มนักเรียน ถึงแม้ว่าทางอาณาเขตจะถูกขัดขวางแต่ราชรัฐก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรอย่างนั้น ยังไงก็ตามคนที่ได้ไปร่วมการต่อสู้นะก็ได้รับชื่อเสียงมากกว่าเดิม คิดยังไงกับเรื่องนี้ล่ะ มะไม่ทราบค่ะ แค่ แค่ แค่พักหลังมานี้เขายุ่งมากขึ้นเลยล่ะค่ะ หลังจากที่เขาไปฝึกมากขึ้นแล้วก็ลงไปดันเจี้ยนบ่อยขึ้นด้วยค่ะ อืม หรือว่าพวกเราควรจะระวังตัวให้มากกว่านี้ ฉันเองก็อยากจะหารือเรื่องอาณาเขตให้มากกว่านี้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ทางเรสแกปเองก็มีอำนาจขึ้นมาแล้วด้วยสิ อย่าลืมละว่าพวกเรากำลังตามหลังอยู่นะค่ะ เออ แล้วองค์หญิงเฮอร์ทรูดล่ะคะ ฮะ เธอกำลังจัดเรื่องนั้นอยู่เลยละ ต้องบอกเลยว่าเธอน่ะเป็นคนที่ไร้เดียงสาเกินไป ตอนนี้กำลังนั่งเหงาหอยอยู่ในห้องอยู่เลยล่ะนะ ตอนนี้นะมีการหารือเรื่องที่เธอจะไปศึกษาต่อที่ราชอาณาจักร ถึงท่านพ่อจะคัดค้านก็เถอะนะ แต่ฉันได้ยินว่าว่ามีมาร์ควิชคนหนึ่งนะที่ไม่ยอมจำนน นี่อิทธิพลของท่านพ่อลดลงถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย มาควิชอย่างนั้นเหรอ ฟังดูลำบากใจจัง ดูเหมือนว่ามาควิชจะอยากใช้โอกาสนี้ในการบงการองค์หญิงเพื่อจะทำให้อาณาเขตกลับมาเป็นรองแค่ราชอาณาจักรอีกครั้งนะนะ เพราะการที่ทำให้เธอนั้นไปเรียนต่อที่ราชอาณาจักรนั้นถือว่าเป็นก้าวสำคัญที่จุดมุ่งสู่เป้าหมายนั้นเลยล่ะ คงเพื่อที่จะหาจังหวะสร้างปัญหาให้ตระกูลโอเฟลี่ แต่ก็ขัดขวางได้อย่างรวดเร็ว หืม ตระกูลโอเฟลี่เองก็ตกอยู่ในสถานะเดียวกับตระกูลมาควิช ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ได้รับบทลงโทษ จากประเด็นของโจรสลัดอากาศทันที ตระกูลสูญเสียทั้งอำนาจและชื่อเสียงอีกหลายๆอย่าง ลูกสาวของตระกูลที่มีเรื่องกับลีออนก็ได้สูญเสียทุกอย่างไปเหมือนกัน <laughs> น่าสงสารจัง กูว่าน่าสมเพชมากกว่าเนาะ <coughs> อาจจะนอกเรื่องไปหน่อยนะ แต่เธอเองก็ดูเหมือนจะสนิทกับนักเรียนทุนใช่ไหมล่ะ วันไม่มีความจำเป็นที่ต้องสนิทกับคนอื่นแล้วแหละนะ ฮะ ว่ายังไงนะ เธอเป็นเพื่อนของหนูนะคะ เรื่องแค่เนี้ยไม่ควรทำให้ท่านมีกังวลสิ อยากทำอะไรก็เชิญเลย นะแน่ใจนะคะ ถ้าจะขนาดนั้นฉันเองก็ไม่ยุ่งด้วยหรอกนะ ยังไงท่านพ่อกับฉันก็รู้สึกติดหนี้เธออยู่แล้วละ ยังไงก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนี่นะ เป็นคนสำคัญด้วย ดูแลเธอให้ดีๆแล้วกันนะ ค่ะ ค่ะ หลังจากนี้ก็อย่าลืมหาคนติดตามใหม่ด้วยล่ะ เออ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับทั้งสองคนนั่นเหรอคะ <laughs> ถึงจะเห็นฉันน่ะเป็นคนอย่างนี้นะ แต่ที่จริงแล้วฉันน่ะเป็นประธานบริษัทเลยแหละนะ แล้วอยากรู้ไหมล่ะ เออ ประธานบริษัทเลยอย่างนั้นเหรอ มะ มะ ไม่ค่ะ แล้วเธอคิดยังไงกับลีออนล่ะ เออ คิดยังไง อะไรเหรอคะ ใช่ ผ่านมาฉันยังไม่เคยเห็นใครตัดสินใจเพื่อคู่หมั้นเลย แล้วมันจะต้องเกิดปัญหาแน่ๆ ถ้าคนที่แต่งด้วยนั้นไม่ใช่คนดี หรือนี่พี่กำลังคิดที่จะทาบทามลีออนกันนะ คงแย่แน่ๆเลย ถ้าเราน่ะยกเขาให้คนอื่นแล้วก็ เออ ปกติพวกผู้หญิงจากโรงเรียนก็ไม่ค่อยชอบเขาอยู่แล้วนะ แถมพักหลังมานี้เขาก็ยุ่งเกี่ยวกับการซ้อม คงไม่ได้ดูใจกับผู้หญิงอื่นหรอกค่ะ ฮะ อะไรนะ ให้ตายสิ ฉันละไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงไม่มีคนสนใจเขากันนะ ทั้งที่เขากำลังเลื่อนเป็นระดับขั้นห้าแล้วแท้ๆ แต่ก็ยังไม่มีผู้หญิงมาสนใจเลย เฮ้อ ไม่ใช่ว่าเขาแรงต่ำกว่านั้นเหรอคะ ได้ยินมาว่าเขาน่าจะเลื่อนขั้นหลังจากจบการศึกษานี่นา ยังไม่ได้บอกอีกเหรอ ความจริงแล้ว อุ๊ยตาย เกิดอะไรขึ้นเหรอ พวกนายอยากให้ฉันดูอะไรอย่างนั้นเหรอ นานแล้วสินะที่เราไม่ได้เห็นรอยยิ้มของมาริเอะน่ะ มันจะเป็นอะไรกันนะ อัญมณีไม่สิชุดเดรส หรือจะเป็นของขวัญให้ฉันแน่เลย <laughs> อยากรู้จังเลยนะ มันคืออะไรกัน นี่เลย เอ่อ อะไรอ่ะ ดูหนอ มันคืออะไรอ่ะ นั่นสิเนาะ มันคืออะไรอ่ะ เอ่อ มันคือสิ่งที่ต้อง อ่า เห็นกับ ให้เห็นกับตายังไงล่ะ ให้มาริเอะรอตั้งนานเนี่ยนะ ฉันเองก็พยายามเต็มที่เหมือนกันนะ ไอ้หรือว่า ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันคืออะไร แต่ว่าฉันมั่นใจแน่ว่ามันต้องเป็นสิ่งที่ดีแน่นอน อยากจะเห็นมันเร็วๆแล้วสินะ ขอบคุณนะพวกนายทั้งสามคน คุณมาริเอะอย่าลืมพวกเราสิครับ เอาเลยครับองค์ชาย โอเค มาริเอะนี่คือความรู้สึกของพวกเรา ทดเธอเด้อผมเองจ้า ฮะ อะ อะไรอ่ะ พูดเหรอ พวกเราจะไปสู้บอลฝ่าด้วยสิ่งนี้เลยยังไงล่ะ พวกเราจะต้องจัดการหมอนั่นที่ทำให้ฉันกับเธอต้องแยกจากกันและเดินหน้าต่อไป นายพูดถูกแล้วนะองค์ชายไม่สิจูเลียส ใช่ หากพวกเราชนะหมอนั่นไม่ได้ ก็ไม่มีทางก้าวหน้าได้กรอบที่พวกเราเตรียมเอาไว้ก็เพื่อการนี้ มันจะแสดงถึงความมุ่งมั่นของพวกเรา เออกูว่าแค่มีพวกมึงอยู่ในประเทศก็ไม่ก้าวหน้าแล้วล่ะนะ ความมุ่งมั่นจะเตรียมชุดเกราะก็ต้องใช้เงินขนาดไหนรู้ไหมยะ อย่าบอกนะว่าเอาเกราะพังๆจากศึกท้าดวลมาต่อเข้าด้วยกันน่ะ อาจจะดูเหยไปหน่อยนะ แต่ฉันคิดว่ามันก็เท่กว่าเกราะทุกตัวที่เคยขับมาซะอีกเลยนะ ใช่ ถึงเราจะเอาแค่อะไรที่ใช้ได้มารวมกันก็เถอะนะ แต่มันเต็มไปด้วยความรู้สึกพวกเราเลยยังไงล่ะ อ่า จูเลียส อันนี้ใช้ไปเท่าไหร่เหรอ พวกค่าซ่อมแซมน่ะหืม เอ่อ มาริเอะนะ สิ่งนี้น่ะปัญหาไม่ได้อยู่ที่เงิน มันอยู่ที่ความรู้สึกพวกเราต่างหากล่ะ มะไม่ใช่นะฉันเป็นห่วงว่าทุกคนจะฝืนตัวเองที่ไปหาเงินมาใช้หรือเปล่าต่างหากล่ะ อะไรกันเรื่องแค่นั้นเองอย่างนั้นเหรอ อันที่จริงแล้วเงินค่าตอบแทนเอามาถมได้พอสมควรเลยนะ เบสกับเกรกน่ะปราบโจรสลัดอากาศได้นะ ส่วนคริสก็ได้เงินจากศึกท้าดวลระหว่างราชรัฐ ใช่เงินส่วนตัวซ่อมแซมสินะ ทำไมถึงเอาเงินที่อุตส่าห์ได้มาไปใช้กับเรื่องไร้สาระแบบนี้กันฟ้า พวกเรารู้สึกกังวลนิดหน่อยนะ เลยขอยืมเงินส่วนกลางไปนิดหน่อยเหมือนกัน มีท่านผู้หนึ่งอ้างว่าเขาเป็นผู้ผลิตเกราะชื่อดัง เสนอรับซ่อมในราคาย่อมเยาด้วยแหละนะ เอ๊ะ จำนวนเงินส่วนกลางของเราใช้ไปห้าแสนกับค่าตอบแทนของทุกคนพอทำให้ถูไถไปได้เหมือนกันนะครับ นอกจากคล่องแคล่วว่องไวเขายังดึงสมรรถภาพเกราะออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเต็มที่ด้วยครับ ช่างน่าวิเศษจริงๆเลยนะ สมรรถภาพระดับนี้น่ะอาจจะเอาสามารถอโรแกนส์ของบอลฟาดคุงก็ได้นะครับ เออ กูจะเป็นลมอย่าพึ่ง ห้าแสนเดียเนี่ยนะ มันเทียบกับเงินเยนแสดงว่าจ่ายไปตั้งห้าร้อยล้านเยนเลยนะน่ะ จากเงินส่วนกลางถึงจะเรียกว่าเงินส่วนกลาง แต่นี่มันเป็นเงินยังชีพที่ส่วนใหญ่นั้นฉันเป็นคนจัดการนะ อุตส่าห์ล่าเงินแทบเป็นแทบตายในดันเจียน เงินประทังชีพทั้งหมดของฉันที่อุตส่าห์หามา ต้องเอามาใช้กับไอ้หุ่นหน้าตาอุบาทตัวนี้เหรอ ทำไมถึงไม่ยอมปรึกษาฉันก่อนล่ะ เออ พวกเราทำให้เธอตกใจสินะโทษทีโคตรตกใจเลยโว้ย แต่ไม่นึกเลยว่าเธอตกใจขนาดนี้ ไม่ตกใจก็เฮียแล้ว รอก่อนเถอะนะมาริเอะพวกเราจะจัดการเจ้าบอลฟาด แล้วก็ จัดการอุปสรรคที่แยกเธอจากฉันออกจากกันยังไงล่ะ <laughs> ใครกันนะที่เป็นคนที่เธอถูกรักน่ะ เออ เฮียอะไรวะ ควยสารท้าดวลเหรอ ไอ้พวกนั้นมันติงต้องกันจริงๆใช่ไหมเนี่ยฮะ ถ้าเกิดว่าพวกเขาชนะ ห้ามฉันปากโป้งเรื่องความสัมพันธ์ของพวกเรากับมาริเอะอย่างนั้นเหรอ ไอ้พวกนี้คิดว่าเป็นการศึกดวลศักดิ์สิทธิ์หรือยังไงก็ไม่รู้ตัวอีกหรือว่าตัวเองน่ะพ่ายแพ้ไปแล้ว พูดจาไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ผมคิดว่าปฏิเสธไปก็ได้นะครับ อืม ไม่ละฉันจะรับคำท้า รับคำท้าทำไมล่ะครับ อยากอยู่ด้วยกันขนาดนั้นก็จะยอมแพ้ให้ก็ได้ ถ้ามาลองคิดดูดีๆนะ จะให้ห้าคนเลือกมาริเอะอย่างเจ้าห้าคนนั้นมาจอแจกับลิเวียก็คงน่าสงสารตายห่าเลยล่ะ พวกเขานั้นไม่เหมาะสมกับลิเวียเลยสักนิดเลยนะ อย่างองค์ชายจูเลียสมันก็แค่ไอ้บ้าคนหนึ่งที่ทิ้งแองจี้แล้วก็ไปเลือกมาริเอะนั่นแหละนะ เพิ่งรู้ตัวเหรอครับ เอ่อ คุณมึงช่วย เอาเป็นว่าฉันจะยอมให้พวกนั้นทำตามใจชอบแล้วกัน แต่จริงๆฉันไม่มีเวลาไปยุ่งเกี่ยวกับมาริเอะหรอกนะ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามาริเอะจะไม่เข้ามาขัดขวางหลังจากนี้สินะครับ ประมาทเกินไปหรือเปล่าครับ ยายนั่นน่ะคือผู้กับท่านมาเกิดที่รู้จักเกมจีบหนุ่มเหมือนกัน เพราะงั้นเราต้องรู้ดีสิว่าหากลิเวียไม่ได้กลายเป็นแม่พระของราชอาณาจักรแล้วจะขึงเขาล่มสลายนะไม่ไปจุนจ้านมากกว่านี้หรอกนะ งั้นแหละครับ นอกจากจะจัดการอัศวินดำศัตรูผู้แข็งแกร่งที่สุดไปแล้ว ตอนนี้ขลุ่ยวิเศษซึ่งเป็นไพ่ตายของศัตรูได้ตกมาอยู่ในอำนาจของราชอาณาจักรแล้ว อาจจะต้องระหวาดระแวงตัวอยู่กันบ้าง แต่ผมก็อยากที่จะคิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรไปมากกว่านี้อีกแล้ว ทั้งที่เป็นแบบนั้น แต่ทำไมผมถึงรู้สึกร้อนอกร้อนใจถึงขนาดนี้กันนะ แองเจลิก้าจะไม่โกรธเหรอครับ ฮะ ฉันจะไปเป็นคนเกลี้ยกล่อมเธอเอง ว่าปล่อยให้พวกเขาทำตามใจชอบไปเถอะ แต่ถ้าเธอโกรธฉัน ฉันจะทำให้พวกมันพ่ายแพ้อย่างราบคาบเอง ปฏิบัติกับทั้งห้าคนนั้นเป็นของตายเลยสินะครับ ความรู้สึกของแองจี้ต้องมาก่อนสิ ช่วยไม่ได้นะ ได้ยินมาว่าพวกองค์ชายยูริอุสพยายามกันห้าคนเพื่อเอาชนะเจ้าปีศาจนั้นเลยเนาะ นั่นสินะ สิ่งที่นั่นแหละสิ่งที่กูต้องการ พวกเขาค่อนข้างที่จะกล้าหาญเลยนะ ที่มาท้าทายกับหมอนั่นอีกครั้งหลังจากพ่ายแพ้น่ะ พวกเราต้องเชียร์องค์ชายกันเนอะ เอ็ดเขาบอกว่าห้าคนนั้นรวมกันอ่าทุกค่ำคืนเพื่อช่วยซ่อมเกราะเลยนะ โคตรเท่เลยอ่ะ ฮะ ทุกคืนห้าคน บ้าน่ะนั่นมันตีผู้ชายเลยนะ เอ่อ แองจี้ คือว่า อ๋อ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันได้ฟังมาจากลีออนก่อนแล้วนะ แถมฉันยังเห็นด้วยกับเหตุผลที่หมอนั่นจะยอมแพ้ ฉันไม่บ่นหรอก จะจริงเหรอคะ ฉันจะอยากบ่นใส่องค์ชายสักคำก็เถอะนะ แต่วิธีการพูดของฉันคงไม่อาจดีเท่าไหร่ละนะ แต่ความรู้สึกของฉันที่มีต่อองค์ชายน่ะ เหมือนจะจืดจางลงไปแล้วนะสิ หลังจากได้เจอกับลีออนคุ้งน่ะ ตอนนี้ฉันรู้สึกผิดกับลีออนที่ต้องมาพัวพันกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องมากกว่าแล้วนะ นะ นั่นมันก็ โอ้โหเฮียอะไรวะ ไปตายซะไอ้บอลฝาดนรกเย็ดแม่ ไปตายซะ หา ทำไมทุกคนถึงอยากให้ฉันตายกันขนาดนี้กันฟ้าแล้วพวกมึงทำอะไรได้ลงมาต่อยกูมา <laughs> โถ่เอ้ย ท่านอัศวินผู้ถูกจารึกลงในประวัติศาสตร์ดันกลายเป็นบุคคลที่น่าเกลียดขี้หน้าที่สุดในโรงเรียนอย่างนั้นเหรอเนี่ย <laughs> ประวัติศาสตร์เหรอพูดอะไรนะคะไม่ค่อยได้ยินเลย ไม่มีอะไรหรอกนะเห็นทีแบบนี้คงมีแต่พวกเราและทีน่าที่ต้องให้กำลังใจลีออนน่ะฮะน่าสินะ ฮะ ให้ฉันปล่อยดีแล้วอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ ถึงมันจะน่าเจ็บใจแต่ฉันคงไม่มีทางเอาชนะมันได้ฉันคาดหวังในฝีมือของนายอยู่นะ คนที่ใช้วิชาฟันดาบได้อย่างเดียวแบบฉันคงไม่ไหวเหมือนกันแกล็กฉันฝากนายด้วยเหรอ หา ฝากความหวังของทุกคนด้วยนะครับ นายคือคนที่มีความสามารถที่สุดแล้วไปเอาชนะบอลฟาดให้ได้ล่ะ อ๋อรับทราบ องค์ชายแม่งสุดจัดเลยว่าท่านแกล้ขา หล่อเท่หำอย่างมากเลยค่ะว้าวชอบที่สุดเลย ไปรับชัยชนะมาให้ได้นะครับ อืม รู้สึกถึงพลังอันแสนอบอุ่นที่ไหนที่ในเกราะหรือว่านี่จะเป็นพลังของครอบครัว แกรู้สึกฮึกเหิมเหมือนกันสินะ ตึกที่ว่าได้ร่วมสู้ไปด้วยกันมันส่งมาถึงฉันแล้วล่ะมาทำด้วยกันเถอะนะคู่หู บอลฟาดลุยเลยนะ นี่คือพลังทั้งหมดของพวกเรา โห อ๋อ ฉันจะแพ้ยังไงดีวะ ช่างเป็นมิตรภาพที่ใสสะอาดจังเลยนะครับเทียบกับ master ที่ใช้เอกสาร ผูกมิตรภาพนั้นเป็นวงกว้างเนี่ยจัดว่าต่ำช้ามากเลยนะครับ ขอให้ฉันได้เห็นของดีหน่อยเถอะนะเอาละไหนๆแองจี้ก็อนุญาตแล้วเดี๋ยวฉันจะยอมแพ้ให้ go ทางนี้ ย่อ โอ้ว้าว มือขวาถือหอกส่วนมือซ้ายถือไรเฟิลอย่างนั้นเหรอมันจะเรียนรู้มาจากครั้งที่แล้วแฮะอะไรกันมีการพัฒนาขึ้นนะเนี่ย ท่านแกล้ขาสู้ๆนะครับ เหมือนจะดิ้นรนน่าดูเลยนี่นา เพื่อที่จะเอาชนะแกแล้วเรื่องแค่นี้เนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกนะบอฟาดเอาละ จะเอามาเอาแบบเอาจริงเอาจังกันเลยหาไฟแรงจังเลยนี่นี่สินะที่เขาเรียกว่าเลือดร้อนนะฮะ ถึงผมจะหัวเราะคึกคักกันเถอะนะแต่พอนึกถึงความจริงจังของทั้งห้าคนแล้วผมชักอิจฉาขึ้นมาแล้วสิ อันตรายอันตรายอันตรายอะไรวะ master บอกให้แกล็กดีดออกจากตัวเครื่องเดี๋ยวนี้เลยครับเกราะตรงหน้าใกล้จะระเบิดแล้วครับฮะพูดไปเล่นน่ะ ผมไม่ได้ล้อเล่นครับ อุณหภูมิความร้อนสูงผิดปกติโครงสร้างภายในนั้นทำมัวซั่วมากเลยครับ ต้องขอชมเลยนะครับว่าสภาพแบบนี้ยังจะขับได้อีก เขา ไม่ได้หมายถึงความสามารถที่ทำให้มันเพิ่มขึ้นแล้วครับ แต่กำลังรวนอยู่ต่างหาก ฮะ มันก็ดูปกติดีนี่ หรือเพราะมันรวนเลยเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเกราะของแกว่าแปลกๆนะเว้ย รีบลงมาเร็ว อะแกจะทำให้ฉันไขว้เขวสินะ ไม่มีทาง ฉันรู้แล้วว่าแกน่ะ เป็นแผนของแกใช่ไหมล่ะ ฉันจะไม่ยอมน่ะ ถูกหลอกอีกรอบแล้วนะ จริงๆนะเว้ย กรรมการหยุดก่อนเกราะของมันแปลกๆหืม บอฟอร์ดคุง สภาพเธอดูไม่ได้เลยนะครับ ยอมรับความรู้สึกของพวกเขาเข้าไปเต็มๆเลยนะครับ แกอย่าพูดเป็นเล่นนะเว้ย ความรู้สึกของพวกเขาบ้าบออะไรกันที่แกตั้งใจจะรับสิ่งที่ฉันพูดก่อนสิโว้ย ดูเหมือนว่าเขาจะหาว่าผมพูดคำโกหกจริงอยู่เนื่องจากว่าผมตั้งใจจะยอมแพ้เลยสู้โดยที่ไม่เป็นฝ่ายลุกก่อนทำให้ดูเหมือนว่ากำลังถูกไล่ต้อนจนมุม แต่กลับเป็นว่าโดนไล่ต้อนเพื่อยอมแพ้ดันส่งผลเลวร้ายเสียเอง กรรมตามสนองแล้วครับ นี่แหละครับกรรมขี่มอเตอร์ไซค์ตามทันนะครับผมหมายถึงบิ๊กไบค์นะครับจำมุกไม่ได้จากการกระทำแย่ๆประจำวันนี่แหละครับ ถึงได้เหนื่อยเอา ผมทำการวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วครับทำลายทิ้งก็ได้ครับ เพื่อไม่ให้มันระเบิดนะครับ พูดไปเล่นนา ทำลายทิ้งอย่างนั้นเหรอ ทำลายเกาะอันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของวัยรุ่นเจ้าพวกนั้นเนี่ยนะ ไม่เอาอ่ะ ฉันจะทำลงได้ยังไงกันมันคือสิ่งที่พวกเจ้านั้นร่วมมือกันสร้างขึ้นมาเลยนะ จะให้ฉันทำลายเกราะนั่นทิ้งเนี่ยเป็นยักษ์มารกันเรื่องไง งานตั้งใจรอดูเกราะระเบิด ใส่แกลกตายต่อหน้าต่อตาเลยอย่างนั้นแหละครับ เออ ในเกมเมื่อก่อนผมก็เคยไล่ให้เขาไปตายตั้งหลายครั้ง แต่ผมก็ไม่ได้อยากให้เขาตายอยู่ดี เอาละนะ เฮ้ย ลงมาซะ ขอร้องเถอะ ช่วยลงมาที ฮะ ยังจะพูดอีกอย่างนั้นเหรอ ฉันน่ะ ยังไม่ยอมแพ้หรอกนะ เปล่านะเว้ย มันอันตรายจริงแล้วเว้ย ฮะคำพูดหลอกลวงของแกไม่มีทางหลอกฉันได้อีกแล้ว พวกเราน่ะ ยังไม่ลืมสิ่งที่แกเคยโกงไว้หรอกนะเว้ย โอ้ย ตอนที่อยู่บนพาร์ทเนอร์ผมพลาดเองที่ไม่ไถ่เงินพวกนั้นมาเป็นค่าโดยสาร แต่ผมก็แค่อยากให้เจ้าพวกนั้นน่ะ รู้จักสังคมซะบ้าง ช่วงนี้มีแต่พวกแอบอ้างว่าตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญในการซ่อมเกราะเยอะแยะเลยนะครับ เออ นี่พวกนายถูกหลอกแล้วล่ะ หมายความว่าอย่างไง ช่วยทำตัวให้มันโตหน่อยสิโว้ยนายจะโดนไอ้นักต้มตุ๋นนั่นหลอกอีก อย่างน้อยตอนนี้ก็หยุดก่อนเถอะ หากออกมาจากแขนหมอนั่นนะมาอันตราย ทิ้งอะไรไปครับ รีบหนีเร็วเข้า จะอะไรก็ได้นะ พวกเราน่ะถอดฟังก์ชันแยกชิ้นส่วนออกไปแล้วนะ แกล็กจะยังไงก็ได้ ออกมาห่างจากที่นั่นซะ ไอ้พวกนี้มันไม่ฟังกันเลยเว้ย แต่คริสนายน่ะ <laughs> งั้นสินะ ถอดแว่นแป๊บ หา แสดงพลังของนายให้มาดูหน่อยสิแกล็ก โอ้ย แกเป็นตัวละครสายคูไม่ใช่หรือฟ้า จะออกมาส่งเสียงเชียร์มันได้แล้วมึงไม่ทำสร้างอะไรวะไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ คริสพูดถึงขนาดนี้แล้ว ถ้าฉันไม่ตอบสนองหน่อยก็คงไม่ได้สินะ โอ้โห ลุยแล้วนะ Master ใกล้ถึงเวลาแล้วครับโอ้เกมมันเร็วที่สุดเลยโว้ยบังคับให้ฉันต้องทำแบบนี้ อ๋อความร้อนนี่ควันความรู้สึกของทุกคน ส่งมาเข้าตัวฉันแล้วโว้ย ฉันน่ะยังไหวนะบอลฟาดเอ๊ะ ขอโทษนะทุกคน สับคันโยกลาก่อนนะ Impact จ้า เอออีเอ้ย อ๋ออีเย็ดแม่ เออ โอ้เชี่ยแพ้อีกแล้วเหรอที่กูแพ้ขนาดไหนไหมเนี่ย เออโอ้โห หนึ่งทีช็อกกันทั้งสนาม งะ งะ งะเงิน เงินห้าแสนเดียวของฉัน ไม่ To be continue.
エイリアン、私エイリアン、あなたの心を惑わせる。混ざり合う宇宙の引力で感じてる気持ちはときめき。エイリアン、あなたのエイリアン、引き合う心は逃れられない。あなたに未体験あげる。異世界の果てまでときめき好き。